สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดี TUNAMI แล้วก็อะไรดูบี้ดูบี้นะ
เอาสีอะไร ขาวหรือสีเงิน
BURYRUBY
นั่นแหละครับผมก็วันนี้นะผมมาถ่าย MV เพลง
อะไรเพื่ออะไรเอาอันนี้
สิ้นปีนะผมก็เป็นเพลงที่ผมจะปล่อยสิ้นปีนะก็คือวันจุดๆๆๆก็ปล่อยไปแล้วแหละ ไม่รู้ว่ายอดวิวอาจจะนั่นแหละก็10 ล้านอ่ะทุกคนที่เห็นไปอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังยุ่งกับการ เก็บเสียงเอ้ยไม่ใช่เก็บอะไรวันนี้อันนี้เป็นโปรดิวเซอร์ของเรานะฮะ
อันนี้คือแผ่นสะท้อนแสงนะครับ
โปรดิวเซอร์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
มีหน้าที่ทำอะไรเนี่ย
ก็คือถ่าย AV AMV
ไอสัตว์ <laughs> อันนี้แบบเป็นนักร้อง
ผมเป็น
นักร้องอยู่ไหนอะ มันต้องหล่อมากแน่ๆเลยอะ <laughs> เขินไอ้เหี้ย นั่นแหละครับทุกคนเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
จากว่า
คอมเมนต์ด้วยนะฮะทุกคนว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะฮะนั่นแหละก็รอติดตามกันนะครับผม มาไหนพี่เรามาลองยืนที่ผมจะลองส่องหน้าพี่ บอส ตอนนี้ อารมณ์เหมือนว่าเล่นแบบว่าอะไรวะไอเนี่ย ไม้บรรทัดหรือว่าแบบพวกกระจกส่องสายตาเพื่อนนี้ใช่ไหม
เจ้าของเพลงจะถ่ายทั้งหมด6เซต
เส้นอะไรถึงแบบไหน
วัดอธิบาย6เซตดิ6เซตก็คือ6รอบ จบเพลง6รอบ
บังกล้องทำเฮียอะไรล่ะ
คนละมุม
เอา นี่กล้องเหรอเนี่ย
อ๋อจะถ้าเก็บเบื้องหลังถ่ายทั้งหมด6รอบก็คือรอบละฉากก็คือจบเพลงจบเพลงจบเพลงแล้วคนฟีดจะถ่ายทั้งหมดแค่3รอบ3รอบเพื่อเวลาเราเล่นเพลงนี้มันจังหวะปุ๊บเราจะเปลี่ยนซับฉากซับฉากผสมกัน
น่ะมึงเนี่ยสมกับเป็นผู้กำกับจริงๆเลยวัด ฝากช่องนี้ฝากช่อง
สวัสดีครับช่องTUNAMIนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะรับตัดต่อวิดีโอทุกชนิดนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจนะครับTUNAMI Production นะครับ
สวัสดีครับผมมาแล้วครับมาจากช่องบุรี
เอาไม่ขายของกัน
เอา
รับฟีดรับฟีด
มาจากช่องBURYRUBYครับรับฟีดทุกประเภทแล้ว รับฟีดนะครับหากใครสนใจก็สามารถติดต่อนะครับฟีดราคาไม่แพงนะครับราคากันเองสามารถติดต่อได้ครับสำหรับ
เท่าไหร่
ขั้นต่ำ150
เธอนั้นไปกับเขาไม่ต้องห่วงตัวฉันเพราะฉันทำได้แค่เหงาเพราะฉันก็รู้ดีว่าเธอคงต้องมีแต่เขานั่งจมปักกับความเศร้าแต่ครั้งนี้ไม่หายเหงา
อันนี้จะเป็น insert ผสมไปด้วยอะถ่ายเลย คือมึงทำทรงเดินมาจากนู่นจากไหน อย่าอ่อนๆนะเวลาหาเวลาแบบทำตัวแบบ ดูปัญญาอ่อนนะ ไม่คือมันดู ไอ้บอส
หายในใจตอนนี้ฉันเอ ยังไม่มีใครยังคงรอเธอเสมอถึงแม้จะนานเท่าไรยังคงคิดถึงเหมือนเดิมถึงตัวเธอนั้นห่างไกลยังภาวนาให้เธอโชคดีและเธอได้เจอคนใหม่คิดถึงครั้งแรกที่เจอกันที่ใต้อาคารสามพอเราได้เจอความทรงจำมันย้อนกลับไปหาไอตอนที่มีเธออยู่เดินไปรักเธอหมดใจหน้าหน้าปีนี้ไม่มีเธอไม่รู้จะหันไปกอดใครเธอเป็นยังไงบ้างฉันไม่ได้
เดินมาทำไมเรา
เห็น production ด้วย
เจอเธอเลยหนึ่งปีผ่านมา
โคตรร้อนไอ้เหี้ย
รอเธอเสมอถึงแม้จะนานเท่าไรยังคงคิดให้ตอนนี้ฉันเองยังไม่มีใครยังคงรอเธอเสมอถึงแม้จะนานเท่าไรยังคงคิดถึงเหมือนเดิม
กับตามสนองเลยเหรอมึง
รู้สึกไงบ้างครับ
ร้อนครับ inner มาเต็มเลย inner
ไอ้รถมาวัดรถมา
ดีแล้วมันจะดีแค่ไหนถ้าที่ตรงนั้นนั้นไม่เป็นฉันที่เคียงกับเธอและไม่ใช่เขาหน้าหนาวที่แล้วเธอบอกกับฉัน
ไม่
บ้างฉันไม่ได้เจอเธอเลยหนึ่งปี
เหมือนเคยแต่ยังรักเธอเหมือนเดิมแค่เห็นเธอสุขใจแบบนี้แล้วมันจะดีแค่ไหนถ้าที่ตรงนั้นมันไม่เป็นฉันที่เคียงกับเธอและไม่ใช่เขาหน้าหนาวที่แล้วเธอบอกกับฉันว่าหนาวเหลือเกินเขาก็ได้
ตอนนี้ครับเราก็กำลังเก็บ insert ทะเล ใช่ทะเลไหมวะ
อย่าเดินไม่ใช่ฉากรอบฉาก insert เข้าใจ insert ไป
แต่กล้องหัวเสียนะครับตอนนี้
มึงหันหลังให้กูเหรอ เราหันหน้า
กูจ้างแค่300เนี่ย
เฮ้ยกินเรื่องว่าสัก พักเรื่องหน้าเลย
กูจ้างแค่300เนี่ย
รู้สึกไงบ้างครับ
เอ้ามือมึงเข้าเลยวะ
ไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรวะ
ทำทรงเหมือนเดินมาดูหน้าไม่ได้เดินมาจากเดินเข้ามา
เดี๋ยวกูโดนถีบไอ้เหี้ย
วัดถีบสักที นี่ครับเบื้องหลังที่ไม่ใช่เบื้องหลังนะครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังจริงๆอะ ก็ ผ่านมาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้ว ตัวจ้า ก็เรือของท่อนพี่บอลนะครับ แล้วก็ นั่นแหละนิดๆหน่อยๆไม่รู้อะไรครับก็กดไลค์คอมเมนต์ ถ้าชอบนะครับ ใช่ตอนนี้
ยังไม่มีใครยังคงรอเธอ
มึงเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไอ้เหี้ยมืดตึบอะ
ยังคงคิดถึงเหมือน
แค่เห็นเธอสุขใจแบบนี้แล้วมันจะดีแค่ไหนถ้าที่ตรงนั้นมันไม่เป็นฉันที่เคียงกับเธอและไม่ใช่
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ นั่นแหละครับก็จบเพียงเท่านั้นนะทุกคนไม่รู้ว่าเพลงที่แต่งไปจะติดหูหรือว่าชอบกันหรือเปล่านะฮะก็ เป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการถ่าย MV วันนี้นะครับทุกคนก็ เพลงก็ได้อัพไปแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปฟังกันได้นะครับผม นั่นแหละฝากไปฟังเลยนะ ก็ไปฟังกันได้นั่นแหละ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องTUNAMI แล้วก็ RUBY อะไรอย่างนี้แหละนั่นแหละเดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้นะฮะก็ใครอยากไปฟังเพลงก็เข้าไปฟังได้นะฮะ นี่ก็นั่งร้องอีกคนนึงฮะ
เอาละครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
สบายดีไหมไม่มีฉันอยู่เคียงข้าง
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะฮะ